นี่พวกคุณลองจินตนาการนะเว้ยว่าคุณกำลังเอาชีวิตรอดในโลก Minecraft ด้วยตัวคนเดียว คุณเริ่มที่จะสร้างบ้านลงหลักปักฐานกับที่สักที่หนึ่งจนกระทั่งคุณพบว่าตลอดระยะเวลาที่คุณนั่งเล่นมาเนี่ย
คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
หลังจากนั้นย้อนไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว ผมได้อัปโหลดคลิปผมเกือบตาย หรือนั่นก็คือ Minecraft Fear Night 4 ซึ่งจริงๆแล้วนั่นก็ดูจะน่ากลัวแล้วนะ แต่ก็ทำอะไรผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ในครั้งนี้ผมก็เลยกลับมาเพื่อที่จะมาพิชิต mod ผีพวกนี้ให้ได้ แต่ในครั้งนี้เรากลับมาพร้อมกับ Cave Horror Project ดังนั้นอย่าลืมไปหาโหลดมาเล่นกันนะได้เกือบตายเหมือนผมบ้างอะเอาเป็นว่าเราไปเริ่มเรื่องราวของเรากันเลยดีกว่า คือนี่จะใช้เวลาโหลดทั้งวันเลยใช่ไหมคือมันก็นานเกินจริงๆจากใจเลยนานชิบหาย โอเค เราซูมไม่ได้ เอาเป็นว่าเราช่างมันไปก่อน คือเราอยู่บนต้นไม้อีกแล้วอะเหมือนกันเป๊ะค่อนข้างที่จะแจ๋วเลยแต่ก็ตัดไม้ก่อนแล้วกันผมไม่รู้นะว่าเมื่อครั้งก่อนเนี่ยผมอัพไว้ กี่เดือนไม่รู้อะน่าจะ3 เดือนได้ไหม คือตอนแรกก็บอกว่าจะหนีไปทำ100 วันแต่ก็สุดท้ายโปรเจกต์ก็ไม่สำเร็จอะนะผมก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆเพราะว่าขอเอาเรื่องสุขภาพร่างกายไว้ก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นละก็เลยว่าจะ กลับมาทำกันแต่ไม่ได้สัญญาว่าจะมาตลอดนะโอเค11 ท่อนน่าจะกำลังดีนี่คือไม้อะไรอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะออกเสียงไงดีแต่ก็เอาเป็นว่ามันก็คือไม้เหมือนกันนะเราก็จะ craft pickaxe ก่อนเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะฟังเลยฟัง ผมว่ามันไม่น่าจะใช้ได้แล้วนะโอเคแล้วก็ขอยืมขวานสักอันนะมาเลยโอเคแล้วเราจะไป ผมไม่รู้ว่าไอ้ mod pack อันเนี้ยมันจะมีความน่ากลัวหรือเปล่านะเพราะดูจากคลิปที่แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เนาะใช่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เจ้าแกะอันนี้วิโอ้ปกติมันทีเดียวตายเหรอวะใช่ไหมหรือผมไม่ได้เล่นนานไม่รู้อะแต่มันทีเดียวตายแล้วเมื่อกี้โอ้มันมืดมนอะไรขนาดนี้วะ คือ ผมว่าผมจะหาที่สร้างบ้านนะเอาไว้หลบปีศาจและ monster ซอมบี้ มา เอ้ย Monster Hunter วะเอาเรื่องแล้วตรงนั้นมีโค เราจะเอาโค เว้ย เดี๋ยวเสียงอะไรอะ เสียงเองเหรอเต่า ผมก็ซูมไม่ได้อะผมไม่ได้ลง mod ซูม แต่ก็ ช่างมันก่อนนะเรามาเอาโคของเราดีกว่า Stone Age คือตลอด3 เดือนที่ผมหายไปเนี่ยคือผมไม่ได้เล่น Minecraft เลยนะตอนนี้แบบโคตรแบบมือใหม่จัดๆอะ อุ้ย นึกว่าจะตก พวกคุณคิดว่าถ้าผมโดดลงมาข้างล่างนี่มันจะมีอะไรข้างล่างปะวะ ไม่รู้แต่ ต้องระแวงไว้ก่อนนะ ไปน้ำ แล้วตรงนั้นคือสะพานอะไรอะ ไหนซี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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ ขอยัดเนื้อวัว ฉ่ำๆชุ่มชุ่มโอเคเราจะไม่ไปป่านั้นแน่ๆนะเพราะ แค่คราวที่แล้วก็เข็ดแล้วอะ ป่ามันรกเกิน เหมือนจะเป็นแค่สะพานปกตินะ ไม่น่ามีอะไร โอ้โลมา งั้นเรากลับกันดีกว่าเราเมื่อกี้ผมแอบเห็นอะไรแถวนู้นอะ นี่ไงเต่า นี่ <laughs> ก็ไม่รู้จะตีไปทำไมนะงงเหมือนกัน ทิ้งไป โอ้เรือล่มนะ คือตอนนี้เห็นอะไรก็ระแวงไปหมดเลยนะ เดี๋ยวทำไม มันมีบัฟอะไรอ่ะ เฮ้ย มันคือบัฟอะไรอ่ะ ไม่รู้แต่เอาหนังมา นี่เราทำรองเท้าเว้ย นี่เรามีรองเท้าใส่ละ เท่ขึ้นเยอะ เจ เฮ้ย ชิบหายแล้วว่ะทุกคน เชื่อแม่งจะมืดแล้ว เอาเนื้อมา เนื้อ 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 อ้าว เฮ้ย เราว่าเราไม่ต้องมีบ้านก็ได้นะ เราลงไปหลบข้างล่างดีกว่า ไป เราจะไม่ต้องสร้าง งั้นก็ ขออนุญาตลงนะครับ หวังว่าจะยังไม่มีตันโอเค ก็ยังชั่ว เราทำนะเตาเผา วางเลย แล้วก็ใช้ไม้ไป <laughs> แม่งใช้โคหมดแล้วเมื่อกี้ลืมคิดไปหน่อยนะ ขออนุญาตกินเนื้อหมูดิบก่อนแล้วกัน อย่าไปหากินนะชีวิตจริงอะ เดี้ยงเลยเด้อบลัดมูนโว้ตอนนี้นะ วันแรกเลยนะไม่ใช่หรอมั่งวันแรกเลยมั่งเอาวันแรกเลยเหรอ เดี๋ยวนะ อุด โอเค อย่างน้อยก็เหลือไว้ ให้เห็นเดือนเห็นตะวันบ้างนะ อะไรอ่ะ
มาใกล้ๆสิ
อุ้ยใครจะไปอยากใกล้มึงอะ อุ้ย อุ้ยอะไร เดี๋ยวใจเย็นก่อน ปักทอด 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 ใจเย็นเด้อ เรายังคุยกันได้นะนี่เพิ่งวันแรกเอง กินเนื้อก่อนเลยจะได้มีเรี่ยวมีแรงนะ อุ้ย อะไรอ่ะ กุ้งเหรอ ซูมซูม ไอ้ เขาไม่ยืนโบกมือเลยตรงนี้วะ เฮ้ย นายไปยืนโบกมือเลยตรงนี้ ขอฮิตหนึ่งได้ปะ ขออุ้ย อะไรไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ มัน ผมเริ่มสงสัยแล้วว่ามันมีโอ้เสียง โอ้ตายได้โอเค นึกว่าไม่มีวันตายเว้ย เราเก็บเนื้อมาครบยังอ่ะ เฮ้ยขอ craft trapdoor ได้ปะ คือผมอยากจะขึ้นไปดูข้างบนอะว่ามันมี มันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าโอเค เสียงมันวิ่งว่างวิ่งว่างวิ่งว่าง อุ้ย เดี๋ยว โดนอะไรอะ เดี๋ยว ได้ไง เดี๋ยว เราว่าจริงๆคืนนี้เราควรอยู่นิ่งๆวะ เราอาจจะท้าทายเขามากเกินไปเรา อยู่ในถ้ำดีกว่า เราว่าเราท้าทายเกินไปละ จริงๆอุ้ยตกใจน้ำ มีน้ำได้ไงวะ นี่ไงที่สำคัญอย่าลืมปักทอส ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะจบ เมื่อไหร่แต่ก็ ถ้าผมตายก็เอาเป็นว่ารู้กัน แต่น่าจะมีวันนั้นยากหน่อยวะ จริง ติดขิงซะแล้วไง อุ้ย ดินนี่ ดินนี่ หวังว่าระหว่างขึ้นไปจะไม่มีแบบ อะไรมา จ้อจี้นะ <laughs> พูดถึงแล้วเราก็ระแวงเลยไง อุ้ยเหล็กโอเค สบายแล้วอย่างงี้ เนี่ยโอ้ สองกล้องติดเลยเหรอ เอาเรื่อง เดี๋ยวจะลองลงไปอีกนิดนึงนะว่าจะเจอถ้ำไหม จะเจอโคด้วยเว้ย อันนี้ถือว่าคุ้ม copper นี่มันทำอะไรได้ไหมอ่ะ ขออนุญาตดูก่อนนะ โอเค ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากกระเป๋า แล้วตอนแรกผมดูไม่มีกระเป๋าเว้ย เพราะตอนแรกผมจะที่ผมฆ่าแบบทั้งวัวทั้งม้าคือแบบกะจะเอากระเป๋าไง ตอนแรกก็หาแล้วก็หาไม่เจอ เรียบร้อยไง กลายเป็นรองเท้าไปแล้วอะโอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วว่าดูทรงละ ขึ้นหน่อยละกัน ขอขึ้นดีๆเด้อ บัตรมูลนี่มันจะอยู่ถึงเช้าเลยไหมมันจะเช้านานกว่าเดิมไหมอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องถกกันนะ ประหยัดเผาเหล็กเลย เมื่อกี้โดนอะไรตีวะ โคตรแรงเลย หรือมันอยู่บนหัว ใช่ไหม ได้ไงก่อน สงสัยมาก เจ๊ อะไรอะ เงือกเงือก <laughs> แม่งมายืนโยกหัวเลยอุ้ย อุ้ย อุ้ยนั่นอะไรอ่ะหอคอยเหรอ ไหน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  โอ๊ย อุ้ย อะไร เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ Herobrine เหรอชิบหายแล้วนี่คืออะไรอ่ะ บ้านแสนสุข เฮ้ยไม่ได้เสียง NPC อ่ะได้ยินไหมเมื่อกี้เสียง NPC ใช่เสียง NPC เว้ย มีเหรอ นี่เราจะมีเพื่อนแล้วเหรอ เฮ้ย เรามีเพื่อน โห โหอยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ โห T of the man What เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แต่เราขอขโมยเตียงนะ อย่าอยู่นานเลยดีกว่าหลอนวะ จริงๆนะ สุดท้ายเราก็ต้องเข้าใช่ไหม ป่านี้แม่งแบบจะกลืนกินกูทั้งตัวป่าเนี่ย โอ้โหเว้ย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  อะไรอ่ะมันคือเสียงอะไรอ่ะ What? น่าไม่เอาอย่างนี้ดิ ไม่เล่นงี้ไม่เล่นงี้ สุดท้ายก็ต้องเข้ามาจนได้เว้ยป่าเนี่ย ไม่ชอบเท่าไหร่เลยวะ มีประวัติไม่ค่อยดีนะ อุ้ยเชี่ย จิ้งจอกร้องกันเหรอ อุ้ย มันคือเสียงเท้าจิ้งจอกใช่ไหม ไม่รู้อะค่าสติผมแม่งติดลบแล้วตอนเนี้ย ใช่แหละ จริง อย่าไปคิดเยอะเลย แล้วชิป หายละ มืดละมืดละมึง คนดู บันเทิงละอันเนี้ยโอ้โหแล้วยังมืดหลังตึงเลยหลังตึงเลย หลังตึงเลยอันนี้แม่น้ำปะ ใช่แหละข้าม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  ไม่ใช่แสงอะไรหรอก เอ้ยทำไมเราไม่ถือท็อตวะ เออถือท็อตดิ เฮ้ยอะไรอะ ลาวา ลาวาจริงๆอุ้ยหมู เฮ้ย อะไรอะเดี๋ยว ซูม คืออะไรอะ อุ้ย ไปไปไป สีอะไรไปสี อะไรวะ อุ้ยทำไมเสียงทำไมเสียง ว่ายน้ำตาม ว่ายดิ วะ อะไรอะ อะไรอะ โดดดิวิ่ง ปักท็อต ต้นไม้แม่งสูงเกิน เฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
หาแสงก่อนหาแสงแสงอุ้ยซอมบี้เมื่อกี้ แสงแสง วิ่งเก่งนะเว้ยกูวิ่ง อุ้ยระเบิด ต่อ โอ เค อุ้ย อะไร มา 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 นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร ไป ต่อ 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 มัน โหแล้วมันคานไง แล้วมันคาน เราสามารถ อุ้ยอะไร มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ย ก็ตัด อุ้ยอะไร มึงเห็นกูตลอดเลยแต่มึงไม่ทำอะไรกูเลย นี่ วะ วะ เมื่อกี้มันคืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แปลกแปลกแปลกละแปลกแปลกแล้ว จิตใจไออาหารหมดไอชิบอย่าเพิ่ง อุ้ย ไปลูก เดี๋ยว โดด โอเค โอเค ทุกอย่างปกติ ทุกอย่างปกติยกเว้นไอ้นี่ โอเค มันก็ไม่เก่งไปกว่าเราหรอกวะ มันเก่งกว่ามันเก่งกว่าจริงๆมันเก่งกว่า ไม่ใช่มันไม่เก่งมันเก่งกว่า โอ้ แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ ความสว่างความเจริญ Just come closer ไม่ โดนไฟ ไฟเผา เอาละและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิป Minecraft Project Horror ซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ หายใจไม่ออก